จ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาอยู่ตลาดบ้านนาเหมืองน้อยอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเช้ามื้อนี้ยายหัดสิพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่างัวก็คือบ่มีล่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆอืมเพิ่นสิเอางัวใหญ่ลงมาเด้อบาด
จะดึงเขา
มีแต่ดึงเขาอะเด้ <laughs> เท่าไรก็พ่อยันนี่ เบิดนี่เท่าไรก็
ไม่ว่าหกหมื่นเอ็ด
หกหมื่นเอ็ด
สามตัวมัน
สามตัวเด้หกหมื่นเอ็ด
ตัวแม่อยู่ข้างหน้า
แม่ลูก
ตัวข้างหน้ากับตัวแม่
แม่ลูกแม่เบิดตัวนี้หน่อยนี่ก็ตัวแม่แม่นบ่พ่อยัน
ตัวแม่ครับตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่นี่พี่น้อง แม่เบิดทั้งสาม
โอ้เบิ่งข้างขางมันจังจักว่ามันใหญ่โอ้ข้างขางมัน
เบิ่งทั้งขางโอ้มันก็สิใหญ่ตัวมันคงสิเพียงอันนี้ละนี่
เบิ่งหลังรถแป๊บผม
เออจักใหญ่บ่ใหญ่ล่ะพี่น้องเบิ่งเอาโลดพุ่นน่ะ
ผู้ใดสนใจจะไปเบิ่งอยู่บ้านก็ได้
ไปเบิ่งอยู่เรือนว่าติ
แม่นเพราะว่ามันจะขึ้นรถยากแหน่จักหน่อยก็เลยมันบ่มีคนก็เลยบ่อยากเอาลง
อืม เออก็เลยบ่เอาลง เนาะมันบ่มีคนมาเบิ่งเนาะ
แม่น
ก็สิมีแต่อันนายฮ้อยนำกัน
ในห้อยนำกันกันหน่อยๆนึงเลยบ่กล้าเอาลงปานใด
อืม อืมงามๆเลยพี่น้องมึงดูลูก
ครับลูกสดแม่กับแม่สาวสาวใหญ่สาวทอแม่ล่ะแม่มันสมได้ละแม่มันก็สมแล้วนะสมที่ยี่สิบ
อืม แม่มันกระทับแล้วแม่นบ่
สมวันที่ยี่สิบ
เออ
รอสมล่ะ
แม่กระทับแล้วเด้พี่น้องโอ้ใหญ่คัก
คนเบิ่งลูกมันเลยลูกมันเด็ดนี่
อันลูกสาวเพิ่นนี่เด้ลูกสาวใหญ่นี่เด้บัดนี้
ลูกสาวใหญ่ยังบ่ทันได้สม
ยังทันได้สมนี่
แม่น
ป๊าดพี่น้อง
ลูกบ่ทันได้สมมันก็สิเตรียมผสมแล้วล่ะ
ลูก อืมพุ่นน่ะเบิ่งเอาโลดพี่น้อง
ลูกมันน้อยๆงามๆไปลูกมันเกี่ยงคนเรียนเลย
สีสีสีได้การเลยเนาะ
แม่แดงๆเลยมัน เว้ยสีอยู่ด้วยกันเลย
งามอยู่เด้พี่น้องมันนั่นผมมันอยู่ใต้ข้างแม่นพุ่นอยู่ทางหน้า
เนี่ย
อืม
บ่นั่นมื้ออื่นก็จังไปทายทำใหม่
อันหกหมื่นแม่นบ่
หกหมื่นเอ็ด
หกหมื่นเอ็ดละ
ตัวแม่ทั้งหมด
ตัวแม่ทั้งเบิดราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อยัน
ต่อได้ครับก็ห้องไว้ให้ตอนละ
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสนใจโทรหาพ่อยันได้เลยเด้อจ้า
เออครับครับไปเบิ่งอยู่บ้านก็ได้ครับ
ไปเบิ่งอยู่เฮือนก็ได้เฮือนอยู่ไสล่ะเฮือนบัดนี้
อยู่บ้านดงนี่ละ
อยู่บ้านดงเมืองไข่เฮานี่บ่อยู่ดงใด
บ่ดงพุ่นละดงจันทู <laughs> สว่าง
อยู่สว่างพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย
ครับ สนใจก็เดี๋ยวไล่สดให้เบิ่งก็ได้ครับถ้าบ่อันไปเบิ่งด้วยตัวเองก็ได้
<laughs>
สองดงเนาะดงนี่ดงเมืองไทยนั่นเนาะ
เออจังว่าดงดงใดยังว่าว่าอยู่คันอยู่พังโคนนี่ดงเมืองไข่
แม่น
คันสว่างนั่นดงหยังก็
ดงจันทู
ดงจันทู
แม่น
โอ้อยู่ดง
เอิ้นสั้นๆกระดงคือเก่า
เอาสนใจโทรหาพ่อยันได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับแล้วไล่สดให้เบิ่งก็ได้ครับ
จ้า
ตามหาพัน
นี่ ตำก็ตำอีก
เอาก็
ตามหาพันตามหาพันในท่าไหนบอกคอย
เออ
เอาลาดซะหัวหน้า ยังมีแต่ตำกับสูงแล้วสลาดซะ
ตามหาพันในท่าไหน
ห้าพันเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
ซื้อย้อนนั่นมันซื้อย้อนสามร้อย
ย้อนหาพันนะ
เออ
ตัวผู้ตัวตัวผู้นี่เด้อพี่น้องนี่ตัวผู้นี่แหละ
ตัวไหนหมด
ว่าสิเอาสามร้อยกำไรมันเอาเต็มๆบ่ต้องย้อนบ่ได้บ่
ตัวมุมมุม
ไอ้เนี่ย
สิไปว่าได้ครับ
โอ้ยก็ใส่รถกระจันโดนแล้วเนาะ
เออ เอาคืนรถก็ไปแล้วเนาะ
ผู้สิไปขายทั้งหนา
โอ้
ล่ะ
บ่ได้
อือ
ว่ามันไปบ่ได้
เนื้อมันน้อย เนื้อมันหน่อย
บักหกพันหาไอ้นายมือว่านเนี่ย
โอ้ยแม่นนี่เหรอครับ
เจ้าเจ้าเจ้าห้องเท่าไหร่คนนี้
โอ้เอิ้นห้าพันเจ็ด
เอิ้นห้าพันเจ็ดผู้มาให้ให้เท่าไหร่ก็
รอดห้า
รอดฮะ
ก็ยังว่าซื้อรอด
เนื้อบ่หอดครับ
พี่ตะวันมาเบิ่งท้องรถพี่ สวยลูกมันสวยสวย
เออใส่ยันจะบ่ลงบ่
แล้วบ่เอาลงแล้วว่ามัน
ขึ้นรถยาก
เอาว่าไปไหนแม่ลูกไรมันไหนรอเอ้ยซื้อ
ขึ้นรถยากเหรอมัน
เบิดสุดนี่หกใจก่อน
ฮะ ห้าพันเจ็ดว่าติ
ห้าพันเจ็ดครับ
ห้าพันเจ็ดนี่พี่น้องตัวนี้
บ่หลายบ่เอาเบิด
ราคาบ่หอดหมื่นนี่ ของพอควร
แม่นเลย
ตัวเถิกนี่ตัวเถิก
ตัวผู้เออตัวผู้นี่ละจ้า เนี่ยตัวผู้นี่ ห้าพันเจ็ด ต่อต่อได้บ่นี่
นิดหน่อยครับ
ต่อได้นิดหน่อยพี่น้อง แต่บ่รอดหา ต่อได้นิดหน่อยแต่บ่รอดหาพี่น้อง
ต่อได้
งามงามงามอยู่พี่น้อง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
สามเจ็ดสามสี่ครับ
สามเจ็ดสามสี่สนใจโทรหาพ่อควรได้เด้อพี่น้องเด้อ เจ้าสีรุดบ่รุดกระซังขอแต่ได้ตัว
แต่จะปลาหลักมันได้กันให้รอดแต่หลักเลย
ของหอยโบบัดนี้เบิ่งพี่น้องสิถามเบิ่งราคาของหอยโบเท่าไหร่เนาะค่ะนี่ หอยโบ เท่าไหร่นี่ เปิดเปิด
สิบสี่ห้าร้อยครับ
สิบสี่ห้าร้อย นี่พี่น้องสิบสี่ห้าร้อยสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกคุณเด้อพี่น้องนี่เด้อความสูงเพิ่นสวยสวยงัวแม่นางพี่น้อง นี่งัวเลี้ยง งามเลยจ้านี่ เบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นโลดพี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ก็ได้หน่อย
ราคานี่ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ คักคักอยู่พี่น้องหนังเพิ่นหนาดีอยู่นี่ อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งสามสองหนึ่งครับ
หนึ่งสามสองหนึ่งสนใจโทรหาหอยโบได้เลยเด้อจ้านี่ งามๆเลยงัวเลี้ยงงัวแม่สาวพี่น้อง หน้าตาดี สนใจโทรหาหอยโบได้เลยเด้อจ้าเด้อ
ราคาห้อง
เซโรเลสิบสองห้าร้อยว่าซั่นของพ่อใหญ่ฤทธิ์
ตัวน้ำมีเยอะมาก
ตัวนี้สิบสองห้าร้อยเด้อพี่น้องของพ่อใหญ่ฤทธิ์พี่น้องนี่งามๆซาโลเลพี่น้องอ้วนดีตัวสีดำนี่สิบสามเจ็ดร้อยว่าติเออตัวแดงนี่ของไผสันบัด
เขาขายเจ็ดพันสอง
เขาขายแล้วอืมมันอ้วนดีนะ
บักแดงของไอ้สอนเลยของไอ้เที่ยงแล้ว
ไปหอดได้เสียงแล้วว่าซั่น
ต่อได้อีกเจ้าหน่อยศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งหกเจ็ดสนใจโทรหาพ่อใหญ่ฤทธิ์เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นได้แต่ตัวผู้มาเด้อพี่น้องมีแต่ตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อมีแต่งัวผู้ มันหนาวมันหนาวว่ะมันหนาวมันหนาวมันเลยอยากพิงไฟ
เจ้าขายซะก่อน
เออมีแต่นายหอยล้วนๆมื้อนี้
เท่านี้ซื้อ
พี่แพงนี้เพิ่นปั่นเงินกันแล้วบาด
ว่าสิซื้อมาสู่กินบ่แม่นบ่จะว่าสิซื้อมาสู่กินนี่มาคนละครึ่งอีกอยู่
สวัสดีค่ะ
บ่หาหุ่น
ใส่ได้หยังมามื้อนี้มาเลาะบ่คือจังได
ฟังว่าก็ซื้อซอยมานี่ก็จะซื้อซอยอีก
โอ้ลูกรอเนาะนี่บ่
จ้ะ
ตัวแก่ใหญ่นี่ลูกรอเนาะ
ใส่
นี่ตัว
นี่บ่เออรูปบ่
ซื้อมาแปด
เฮาหย่องเพิ่นเฮาสิได้กินหยังนี่สิได้กินหยังนี่
กะลานเคยคนนี่ละ ลูกแก่นี่ลูกรออยู่นั่นเดี๋ยวว่าง่วงมากง่วงมากทายผมดูบัด
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าคือพ่อท่านได้เฒ่าดอกผู้เคย
กะลาน
บ่โอ้ยยังหนุ่มเบิดพี่น้องมีแต่ได้หอยหนุ่มๆมึงแน่พุ่นล่ะโอ้ยเมื่อยเท่าไหร่พ่อซิดนี่เก้าพันห้าราคาบ่ฮอดหมื่น
บ่
เก้าพันห้าราคาบ่ฮอดหมื่นนี่พี่น้องเบิ่งด้วยนี่ซึ่งงามเถอะพี่น้องหัวบ่สิดมันได้จักลูกแล้วนี่
นี่ลูกห่วย
มันได้จักลูก
ลูกสอง
ลูกสอง
เธอได้ขายซื้อดอกลงเฟซ
ลงเทื่อได้ขายสั่นแล้ววะ
พี่น้องลงให้
ราคานี่ต่อรองได้เนาะพ่อสิทธิ์เนาะ
บ่เด้
ฮะ ราคาขายเลยบ่นี่เก้าเก้าเก้าพันเท่าไหร่ก่อน
เก้าพันซื่อๆสิขาย
เก้าพัน นี่พี่น้องเก้าพันถ้วนถ้วนหมองขายเลยว่าซั่นว่า บ่มีการต่อรอง ถ้วนถ้วน
สมัยตะกี้ก็สิบสี่
สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบนี่แหละพี่น้องฮอดอยู่ดอก บ่ฮอดก็สิยังหน่อย ความสูง
ฝนตกบ่รู้จัง
ฮะ
ทำได้เดียวกัน
คักอยู่เด้อพี่น้องเอาขอเบอร์ติดต่อมา เบอร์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 
ติดต่องวดเด้ออย่าไปติดต่อคน
โอเค
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหก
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 ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่สนใจโทรหาพ่อซีดได้เลยเด้อจ้า
หนุ่มเมืองบางโคน
อืมหนุ่มเมืองพังโคนผมว่าสนใจโทรหาพ่อซีดได้เลยจ้า
เอิ้นเอิ้นสิบสี่นะครับเอิ้นสิบ
เปิดเบอร์ไรสิบสี่
ครับเปิดไปสิบสี่
ของพ่อแกเด้อพี่น้องเด้อของหอยแก เถือกรอว่าสั่นแล้วว่าเถือกรอ ห้องไว้สิบสี่หมื่นสี่พันราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ได้ได้ได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้อง ต่องัวเด้อพี่น้องต่องัวบ่ให้ต่อคนว่าสั่นว่า งามเด้อพี่น้องตัวผู้อ้วนอ้วน ผู้ใดสนใจ สนใจ
แต่งงานใหม่
<laughs> ผู้ใดสิแต่งงานใหม่โทรหาตาแกว่าสั่นพี่น้องนี่
เราไปส่งคุยราคาไปส่ง
งามงามเลยพี่น้องอ้วนเนาะ อ้วนดีอยู่เด้ สูงอยู่ประมาณสามร้อยสามสิบหอดอยู่เนาะ ตัวผู้เด้อพี่น้องตัวผู้ อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามแปดห้า
สามแปดห้า
หกห้าเจ็ดห้านะครับ
หกห้าเจ็ดห้าสนใจโทรหาตะแกได้ได้เลยจ้านี่ หอยแกพี่น้องห่างแกไม่ลืมโอ้ย <laughs> ได้ทั้งห่างทั้งหอย <laughs> สนใจโทรหานายหอยได้เลยได้จ้า ตลาดอันน้ำเหมืองหน่อยเพิ่นเปิดทุกเสาร์วันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อตลาดบ่ใหญ่ดอกตลาดน้อยๆแต่ว่าก็ มี หอยมีพ่อค้าเขาอยู่พี่น้อง นี่คนซื้อเลี้ยงกับเขาอยู่ ตลาดน้อยๆ ตลาดบ่ใหญ่เปิดทุกเสาร์วันศุกร์ผู้ใดสิมาซื้อมาขายก็ให้มาแต่เช้าอย่ามาสายถ้ามาสายบ่มีงัวมีควายให้เบิ่งเด้พี่น้อง พี่น้องบรรยากาศซื้อขาย เสาร์วันศุกร์ ของเวียดพี่น้องอยู่นี่ เวียดสิซื้อมาพักไว้อยู่นี่นะพี่น้อง
บอกเลยบอกเลย บอกเลยบอกตามนั้นเลยครับนี่ ราคาสี่หมื่นก็บอกไป ต่อรองได้
ห้ามบ่ฮู้จักราคาเนาะ โอ้ยแต่เกิดมาเขาถามพ่อมาถามซื้อสิเฮ็ดจังไดนี่
บักเวียดซื้อไว้ไปขายของมันสิดาว
เนาะเออ
เห็นบ่
ไปขายพ่อแห้งนี่เนาะ
เวลาขายของมันมันสิว่าเจ้าจะตายจะบ่พอสิว่า
แต่ของเวียดพี่น้อง
ไปนำมาให้ค่อยทำแม่ว่าจะโดด
เออโอ้ยสิเฮ็ดจังไดแม่นบ่
ต้องเป็นโทษเป็นโทษ
แม่ลูกเขาก็ซื้อบ่เฮ้ยมันมาออกอยู่ในของ
บ่มันก็ซื้อกัน บัดแล้วมันก็ขายลูกมันออก
โอ้ลูกมันสิขายเท่าใดเนาะหนาคือได้กัน โอ้ยตัวผู้พร้อม
มันบ่เอาเมื่อนำดอกลูกมัน
นี่ตัวผู้พร้อมด้วย
ว่าซั่นว่าสิได้เฮ็ดน้ำยากเด้อนิดหน่อย
งัวหน่อยนี่แม่นบ่
มันก็แต่แม่มันนั่นแหละ
อืม แต่อ้วนดีนะ
มันก็เอาแต่แม่มัน บ่เอาเมื่อนำ
ส่งเดียวกับแม่เลยพี่น้อง
ซ้ำเดียวโอ้ยมัน
ซาโลเลด้วยพี่น้อง บ่แสดงว่ามัน สักประมาณซื้อได้บ่หลายนี่เนาะ งัวเวียดนามอ่ะปุ้ยตัวนั้นแห้งไงบัดนี้แอดตัวนั้นแห้งไงหำ
ตัวนั้นใหญ่เลย
อือ จักเพิ่นซื้อมาร้อยแล้วเท่าใดบุนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ของเวียดนาม
ของเวียดนามทั้งหมดอ่ะ
อืม อยู่ในของ เพราะว่าหมองนี่มองมองมองพักพี่น้องมองพักเวียดนามมันสิมาพักอยู่นี่ มันสิเอางัวมาลงไว้นี่พี่ มีแต่ขององค์เวียดทั้งนั้น เพิ่นเอามาพัก ใส่ขอกไว้เนาะพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเวียดเพิ่นสิมักแต่ของอ้วนๆพี่น้อง ตัวอ้วนๆเพิ่นสิซื้อโลด แต่ของเวียดนาม นี่ก็เวียดพี่น้อง พวกนี่ก็เวียดซื้อไว้ เอ้า
สองบ้านนี่เหรอ
ตัวเมื่อวานตัวอยู่หลักแสดงว่า เขาซื้อมาให้เวียดตัว
อยู่บ่ย่านแล้วก็ยอมว่าย่านน้ำยอม เออย่านแล้วก็ยังบ่ยอมบ่ยอม
นี่แสดงว่าหมู่บ้านนี่เขาซื้อมาหมู่บ้านนี่ ตัวอยู่หลักเจ็ดไหมหัวแฟนตาซีนี่ไหมคือว่ามันถอก
ท้องก็ยา
เขาก็เอาคือเก่าเป็นบ่
จังสิทำเรื่องของ
อืม เฮ้ย แล้วเหรอ